ได้ละได้ละ
อยู่ข้างถังน้ำมั้งครับพี่
มาแล้ว มาแล้ว
กี่โมงซุปตอนนี้
ตอนนี้ประมาณหกนาฬิกา
ได้เวลาอะไร
หกนาฬิกาปรากฏ
มายกขึ้นดิเพื่อนเอากดหัวลงไปหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ครับ ปรากฏฉายปรากฏน้อย ได้เวลาปรากฏแล้วครับ บอกเลย Fishing Relax เราเก่งปรากฏมาก <laughs> อ่าลองตัวแรกครับ
เย้
ปรากฏนี่เหยื่ออะไรครับ
ไส้เดือนครับวันนี้
กดครับผม
พี่เอาติงไปไหน
เอาติ่ง
เยี่ยมไม่ได้ส่งมา
ใช่ วันนี้ก็เลยใช้ไส้เดือนไปก่อน
โอเค
ไส้เดือนดิน
อ่ะขอ
ออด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 
ได้เวลาฟ้ามืดตัวแรกเลย
ครับ
ไปดูเรื่อยๆครับ เอาคันลงแล้วยกเลยก็ได้ลิฟเอาคันลงไปก่อนดิไม่ไม่กอลงไปก่อนดิ ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกแล้วยกดำขึ้นมา มา
โอ้โหสวยมากครับ
เนี่ยไม่ธรรมดา
ตัวที่สองของคืนนี้
ห่างกันเยอะไหม
มาไว สุดยอด
ห่างกันเยอะป่าวะจากตัวแรก
ก็
ครึ่งชั่วโมงได้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ก็ไม่นานมากโอเคอยู่ เวิร์ก
จัดไปตัวที่สองต่อ
ใส่กันก็ตกปลากดย่อ
<laughs> โอเค
อ่าปรากฏแล้วตัวที่สามครับของวันนี้
เนี่ยเล็บอยู่ในกระป๋องแดงเนี่ย ไม่ต้องช้อนหรอกลิฟ
พร้อมยัง มึงช้อนลิ
เอ้ยไซส์สวย
อุ้ยตัวเบลอเลย น่ามีน่าจะเจ็ดแปดขีดนะเกือบโลได้
อืมครับเกือบเกือบเหรอ
วัดก็แขน เท่าแขนเลย เดี๋ยวครับตัวที่สามครับกดเหลือง อ้วนตับ
พุงป่อง
โอเคครับไป
ไป
ไซส์รถซิ่งมากเลย ชัวร์
ปรากฏครับ
อะไรนะ
ปรากฏ
ปรากฏว่าเป็น
นั่นไงไม่ได้เตรียมด้วย ไม่ได้เตรียมมาช็อตนี้มาเลย ตับนี้ไม่ได้เตรียมด้วย
ปรากฏ
เอ้ยไอ้นี่ตา ตัวเบ็ดมันเล็ก
เฮ้ย
กดเหลือง
ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับ เมื่อคืนก็ เมื่อวานนะครับ สรุป เราก็ได้ปลามาทั้งหมดก็เป็นสิบกว่าตัวอยู่
อืม
มียี่สก ไซส์สิบโลกว่า
ไซส์สิบโล
สี่ตัว
สี่ตัว
ไซส์สิบโลกว่าสี่ตัว
ไซส์ โอเคมากเลยครับ
ใช่ไซส์มันไล่ๆกันหมดนะครับ แล้วก็ตอนคืนเราก็ได้พวกปลากดมานะ
ใช่ลมก็เมื่อ
อืม
เมื่อคืนลมก็ยังแรงอย่างนี้ครับตลอดคืนแล้วก็ <clears throat> เราตี
ใช่ แรง
เป็น เราตีไส้เดือนไปไส้เดือนก็โอเคได้ปลากดมาตัวที่ว่าไซส์สวยอะครับสี่ สี่ตัวไซส์ที่กำลังดีอยู่แล้วก็ มีไซส์เล็กๆไซส์จิ๋วๆ
ปล่อยไปแล้ว
ก็เลยปล่อยก็พอสมควรเหมือนกัน
ปล่อยตัวเล็กจัด
ใช่ครับ
ใหญ่กว่าตัวเบ็ดหน่อย <laughs> ก็เช้านี้
อืม
เช้านี้ลมมันก็แรงอยู่ครับ ดูสังเกตได้จากข้างหลังลมยังแรงอยู่
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้จะได้ กันกี่ตัว ลองดูครับ ดูกันต่อไปครับ
นะครับไปครับ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงแล้วครับ เมื่อเช้ามีไอ้สองตัวป่วนมาตีตีเบ็ด คือตอนนี้น้ำแรงมากเลยครับ ลมมันแรงแล้วก็มันพัดน้ำมันขึ้นยังไงตอนนี้ผมนึกว่าผมนั่งตกปลาอยู่ที่บางแสนนะครับคลื่นพอๆทะเลเลยครับ
อืม
ก็มันอาจจะมีปัญหากับการที่ปลามันจะกินยากแล้วเราดูเบ็ดยาก ถ้าตัวมันยังไม่ใหญ่จริง มันไม่ลากฟีดเนี่ย คือหัวเบ็ดมันจะสั่นอย่างนี้นะครับเนี่ยสั่นดิ๊ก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 เราจะไม่รู้เลยครับ ถ้าเป็นพวกปลานิลหรือปลาอะไรเล็ก ๆ กินเนี่ยเราจะไม่ไม่ได้วัดครับไม่รู้เลย นอกจากตัวใหญ่จะลากไป ดีนะได้เมื่อวานมาเยอะเยอะพอสมควรตัวใหญ่ ไม่งั้นวันนี้เศร้าเลยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องมาลอง แต่ผมก็จะพยายามตีเหยื่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเผื่อมันจะมาเฟิร์กลากตัวใหญ่สักตัวเนาะก็ไปตีเบ็ดกันครับ แต่ไอสองตัวนั้นไม่ต้องไปถามหาครับ ตายไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเย็นๆค่อยไปปลุกเขามาตกกัน เมื่อวานก็ให้แสดงไปหลายตัวแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมขอมั่งครับ อ่ะดู
ได้ครับ
ครับตอนนี้ทำอะไรกันครับพี่
ตอนนี้ปลามันน็อกน้ำครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับเราจะเอาไม้เล็กๆแหย่ไปตรง น่าจะน่าจะเรียกว่าตูดมันครับแหย่ตูดให้มันคายพวกอากาศออกมาครับ เมื่อวานเราก็ช่วยชีวิตไปหนึ่งตัวมันก็กลับมาปกติครับ ปฐมพยาบาลให้แหย่ไปตรงนี้ครับ แหย่ไปตรงนั้นแล้วก็กดท้องมันหน่อยครับเอาไล่อากาศออก นี่ครับแล้วอาการมันจะดีขึ้นครับ
ปลามันจะพลิกตัวได้
นี่ครับมันดีขึ้นแล้วครับ แหย่ไปจากเมื่อกี้มันหงายท้องอยู่ครับ ร้อยปฐมพยาบาลไป
กุ้ง พูดด้วยว่าแบบในในกรณีที่ว่าเราเราทิ้งมันไว้แล้วมันไม่ลงนะไม่เดี๋ยวเหี้ยใครดูปุ๊บตกขึ้นมาได้จับทิ่มอย่าง
ตัวครับ
ก็คือ
เดียว
อันนี้อันนี้คือตกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราปล่อยไว้
เทิดเทิด ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะ
ใช่เป็นชั่วโมงแล้วมันยังหงายท้องอยู่
ทำมัน ไม่พลิกตัวครับ ก็
มันยังหงายท้องอยู่
ช่วยช่วยมันนิดนึง
มันยังหงายท้องอยู่เราก็เลยเอาไม้แหย่
อ่าเป็นพวก
แหย่ตูดมัน
ไม้อะไรนิ่มๆนะครับไม้นิ่มๆเช่นก้านไม้กวาด อะไรเงี้ยครับเป็นไม้นิ่มๆแหย่เข้าไปในตูดครับให้ให้มัน
ให้มันคายอากาศออกมา
ขี้ออกมาอ่าให้มันเอาอากาศออกมาครับ
มันจะมีฟองๆออกมาครับหรือบางตัวมันก็ขี้ออกมาเลยพอมันขี้เสร็จมันก็เนี่ยครับปกติแล้วครับจากตอนแรกมันหงายท้องอยู่
เนี่ยครับ ใช่ อืมตอนแรกมันหงายมันจะหงายตลอดครับ
อันนี้ในกรณีที่มันหงายท้องนานๆแล้วนะครับเห็นว่ามันเออมัน
อืมเพราะว่าถ้าปลาเพิ่งลงไปเนี่ยมันก็จะน็อกน้ำอยู่แล้วมันก็จะหงายท้องแต่ตัวไหนอ่ะ
แต่ถ้ามันน็อกบางตัวมันน็อกแป๊บเดียวครับแล้วมันก็จะปกติแต่ถ้ามันไม่ปกติอย่างเงี้ยเราก็ช่วยมันหน่อย
พุ่งไหมนี่ถึงแล้ว ลงมุดนะเว้ย มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วกดคันไหมกดคันไหม กดคันแล้วล้างไว้อย่างนี้เออล้างไว้ยังไม่ต้องดึง เอากดคันลงมาดิกดคันลงมา งัด อย่าตามมันดิเพื่อนงัดงัดอย่างนี้เออเอียงทางซ้ายเออกดคันไว้ กดคันลงไว้ เออ แล้วดึงขึ้นมาเออ ออกแล้วถ้ามันออกมึงก็ดึงมาทางนู้นนี่เออ ต้องมันไปทางไหนมึงดึงตรงข้ามมันน่ะ กดคันลงแล้วก็งัดขึ้นมา หมด ซุป กุ้ง เรียบร้อยเข้าแล้ว เฮ้ยอย่าอย่าจับไอ้นั่นอย่าจับเอ็นเออ มา
แพเอียงเลย
มึงมึงตั้งตั้งแล้ว
กลับได้เลย รอบ
ตัวแรกของวัน
มาควิดซิ่งครับ มาควิดซิ่ง fishing relax บ้านกุ้ง
ควิดทำงานอีกแล้วครับ
กี่โลเนี่ย
มาควิด fishing relax ครับ
ห้าสิบหกโล แล้วมั้ง
โอ้โหกระชังทะลุออกมาเลย
ไม่อยู่นานเพื่อนที่เกียจพยาบาล
เออ ขี้เกียจผสมพยาบาล ครับ มาควิดทำงานแล้วครับผม เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็
ครับผม อืม
ก่อนจะกลับแล้วคือวันสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยวจะเราจะพาไปดูปลารวมกัน เพราะว่า
ใช่ครับ
เราก็ตกปลามาจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีเราได้ปลาอะไรกันบ้าง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้รถถังยี่สก ห้าตัว
ไซซ์กำลังดีเลยอะ
ไซส์ประมาณสิบกว่าโลสิบโลขึ้นไปครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มีปลากดหกตัวไซส์โลนิดๆอ่าโลนิดๆเกือบโล
เกือบโลใช่ครับ ไซซ์กำลังดี
แล้วก็มีปลานิลตัวเกือบสองโลเลยครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เผาเรียบร้อย
เรียบร้อยกิน
<laughs> ชาปนกิจ <laughs> แล้วก็มี คุณหมอมาเยี่ยมหนึ่งตัวเขามาดูอาการว่าเพื่อนๆเขาป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขามาเยี่ยมตัวหนึ่งตอนแรกมาปุ๊บใจหายแวบเลยครับ
อืม
ไปเราไปเอาปลาให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า
งั้นไปดู
ไปไปไปดูแล้วกดโทรศัพท์ไปหยิบปลาขึ้นมาไง
โอเค ไปดูอารมณ์กันดีกว่านะครับ
ไม่ใช่ไปหยิบปลารวมขึ้นมาไง ไปไหน ลงไปทำไม ไม่ปลารวมก็เอาปลาขึ้นมารวมข้างบน <laughs> ปลามันไม่รวมข้างบนเหรอ อ่าถ้าขนาดนี้แล้วปรากฏด้วยเลย สุดๆ <laughs> ปลาตัวใหญ่เลยก็ไง เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับ ผมว่าเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นมาให้ดูดีกว่า <laughs> ผมว่าเออ คนเรา
ครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะกลับแล้วนะครับ
อืม
อ่า ข้างหน้าเราก็เป็นปลารวมครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็ได้ปลายี่สกครับ แล้วก็ปลากด
กดนิดหน่อย
อืม
ครับผม
ไซส์ก็สวยอยู่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไซส์ก็ประมาณสิบโลขึ้นไป
อืม
สำหรับยี่สก
ใช่ เรื่องแพก็โอเคมากนะครับเยี่ยมมากนะครับแพแพแพคุณช้างอะครับแพพี่ช้างอ่ะรู้กันอยู่ครับว่าเรื่องปลาเรื่องบริการใช่สบายครับแต่แต่พวกเราอะมาโดนคลื่น
ใครอยากมาก็ติดต่อพี่ช้างได้ครับตามเบอร์โทรข้างล่าง
อืม เดี๋ยวไปทงล่างครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้
อ่า
ก็สำหรับวันนี้ก็
สุดท้ายก็
อืม
อืม
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาที่ติดตามมาโดยตลอด
ครับ ใช่ใช่อืม
ที่ทุกคนที่กด subscribe ด้วย ทุกคนที่กดไลค์ให้เรา
ใช่ อ่าแล้วก็
คอยคอมเมนต์มาคุยกัน
เรื่องขอบคุณที่อุดหนุนเหยื่อด้วยครับช่วงนี้ผมทำไม่ทันเลยครับผมต้องขอโทษด้วยครับบางทีที่ที่ผมส่งช้าไปอะไรเงี้ย
ครับ ได้มัน
บางทีมันมันหมักไม่เข้าที่เข้าทางก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะส่งให้ครับกลัวไปแล้วมันไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่
เนาะเอาได้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ครับ
แล้วส่วนเพื่อนๆที่ถามมาว่ามันเก็บได้นานไหมครับเหยื่อผมน่ะเหยื่อมะขวิดอะครับยิ่งเก็บนานยิ่งดีครับเก็บไปเลยครับผม
อืม ครับใช่
อืม
ส่วน เอ เขาเรียกว่าอะไรนะสูตรสูตรการผสมอะไรก็ตามตาม
ชิป ตามตามที่เราผสม
อ่า
คลิปเลยครับที่ผสมให้ดูเลยครับวัน
ให้ดู
ครับ
นี้
อืม
แล้วก็
ได้
ครับ
ใครมีอะไรสนใจอยากพูดคุยสอบถามกันนะครับ
อืม
ใน แฟนเพจ Facebook ฮะ จะมีกลุ่ม ไลน์ของเราอยู่
อืม
ก็ add ไลน์เข้าไปใน Fishing Relax เอฟ ซี ครับ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการติดตาม
ไปกลับบ้านกันดีกว่า อืม
ขอบคุณเพื่อนๆทุกการคอมเมนต์ทุกการไลค์ครับ
ครับ
ก็ติดตามกันอย่างนี้ต่อไปครับ
ครับผม
Fishing Relax ครับ
ครับ ครับไป
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
อ่า
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป